Antimony.
พลวงเป็นโลหะสีเงินขาว มีความแข็งอยู่ในเกณฑ์สูงกว่าโลหะแคดเมียม พลวงมีคุณสมบัติเปราะไม่สามารถแปรรูปได้ที่อุณหภูมิปกติ แต่มีคุณสมบัติต้านทานต่อการกัดกร่อนของกรดเจือจาง ที่อุณหภูมิสูงจะรวมตัวกับออกซิเจนได้ ที่อุณหภูมิสูงจะรวมตัวกับออกซิเจนได้ดี ให้เปลวไฟสีน้ำเงิน เมื่อกลายเป็นออกไซด์ หรือ Antimony ไตรออกไซด์ จะเป็นผงสีขาว พลวงไม่สามารถนำมาใช้งานได้ในสภาพบริสุทธิ์ ส่วนใหญ่จะถูกนำมาใช้ในลักษณะของโลหะผสม โดยพลวงจะช่วยให้โลหะโดยเฉพาะดีบุกและตะกั่วมีสมบัติทางการไหลดี และเพิ่มความแข็งแรง จึงใช้โลหะพลวงในการหล่อเป็นส่วนใหญ่
แร่พลวงที่พบส่วนใหญ่เป็นแร่พลวงซัลไฟด์ คือแร่สติบไนต์ หรือที่เรียกว่าแร่พลวงเงิน และแร่พลวงไฮดรอกไซด์ คือแร่สติบิโคไนต์ หรือที่เรียกว่าแร่พลวงทอง แหล่งแร่พลวงที่สำคัญของประเทศไทย พบในจังหวัดลำพูน ลำปาง ชลบุรี ระยอง และจันทบุรี การถลุงแร่พลวง มีวิธีการแตกต่างกันตามชนิดและคุณภาพของแร่ ถ้าเป็นแร่ที่ไม่ใช่สารประกอบออกไซด์ โดยทั่วไปจะเริ่มจากการนำแร่นั้นมาทำให้เป็นสารประกอบออกไซด์ก่อน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นดังนี้ เมื่อได้สารประกอบออกไซด์ของพลวงในปริมาณมากพอแล้ว จึงนำมาผสมกับถ่านหินและโซเดียมคาร์บอเนตในอัตราส่วน ยี่สิบ ต่อ สี่ ต่อ หนึ่ง โดยมวล แล้วใส่ลงไปในเตาถลุงที่มีอุณหภูมิประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียส ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นดังนี้ โซเดียมคาร์บอเนตที่ผสมอยู่กับแร่ในเตาถลุง จะรวมตัวกับสารต่างๆ เกิดเป็นกากที่เป็นตะกอนเบาและลอยอยู่บนพลวงที่หลอมเหลว แยกพลวงออกจากกากตะกอนโดยการไขพลวงที่หลอมเหลวออกจากเตาถลุงลงสู่เบ้าเหล็กเพื่อหล่อเป็นแท่งต่อไป การตรวจสอบแร่พลวงเงิน พิจารณาจากรูปร่างของแร่และลักษณะเด่นของแร่ คือ สีของแร่ และผงละเอียดเป็นสีเทาตะกั่ว เนื้อแร่อ่อน อาจทดสอบแร่ได้ง่าย ๆ โดยการลองเผาดูด้วยไม้ขีดไฟ จะได้กลิ่นกำมะถัน
พลวงเป็นธาตุกึ่งโลหะที่ค่อนข้างเปราะและทนความร้อน จึงนิยมใช้ทำโลหะผสม เช่น ผสมกับตะกั่วเพื่อทำแผ่นตะกั่วในแบตเตอรี่ ผสมกับดีบุกและตะกั่วเพื่อทำตัวพิมพ์ และโลหะบัดกรีบางชนิด ใช้ทำส่วนประกอบของกระสุนปืนหรือพลุควัน หัวไม้ขีดไฟ ผ้าทนไฟ หมึกพิมพ์โรเนียว วัสดุหุ้มสายโทรศัพท์และสายไฟขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังใช้ในอุตสาหกรรมยาง สี เครื่องเคลือบ อุปกรณ์ทรานซิสเตอร์ และหลอดยาสีฟัน